มากันสี่ลำนะครับ Ninja สี่ร้อย CBR สองห้าศูนย์ ดับเบิล อาร์ นะครับ ZX ยี่สิบห้า อาร์ แล้วก็ CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับ
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu call, vete dame el go. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
บ้านไร่ไอยรา ภูนั่งยองคาเฟ่วะนั่นไงภูนั่งยองคาเฟ่ โอเคครับกราบสวัสดีเพื่อนๆนะครับเจอกับผมเคโต้ช่อง Bigbike Story นะครับนี่ วันนี้เราจะมา นั่งเล่นกันที่ร้านกาแฟภูนั่งยองนะครับ ภูนั่งยอง มากันสี่ลำนะครับ Ninja สี่ร้อย CBR สองห้าศูนย์ R R นะครับ ZX ยี่สิบห้า R แล้วก็ CBR ห้าร้อย R นะครับ นี่ ขับเล่นชิวๆนะครับเราขับเล่นมากันชิวๆแล้วก็จะมานั่งเล่นที่ร้านกาแฟนะฮะ